สีเพื่อนมันบ่ ครับ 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 เดี๋ยวไปจอดบ้านน้าแมว พ่อน้าแมวก่อนเนาะ โอ้ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ สีเพื่อน
สวัสดีครับ อยู่กับผมไอ้นุ Channel วันนี้ก็อยู่กันที่ริมโขง วันนี้เราก็มาใส่เบ็ดกันครับผม มาปิกนิกกันครับผม
เอาลงเมื่อไหร่ล่ะ
คุณสรยุทธ์ นี่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ริมโขงครับ นี่อุปกรณ์เรามาปิกนิกกัน นี่ครับ ของกิน ของกิน ใส่เบ็ดครับ วันนี้ใส่เบ็ดน้ำโขง น้ำโขง ได้การแล้วนะ ได้การแล้ว ได้มึงปักแล้วนะ
อีเจ้วะ อีเจ้ เอามาแล้วกูอายคน
ไปแล้วอยู่พูดมาก
ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว
บ่บ่ซอยเลยบ่ เขาทำ เขาก็บ่ทำเป็นลืมนะ แฮงบ่คักแล้วบ่นะ
ได้ทีแล้วครับ
อีก 2 เดือนทำใจรถ
เขาเอาเช้ามันบ่
2 เดือนครับ
นี่ครับ ใส่เบ็ดกัน ใส่เบ็ดกัน
แจ้เนาะ
เขาจิตัด นี่มาทีละอัน
โอ้ มันจะขาดจริง
อ๋อ ตัดละ ตัดละ
มา เอามานี่ มา
เอานี่ แต่เอาเนี่ยมึงนี่นะ เห็นบ่นะ
เออ สิตัดดอก มันบ่ทันได้มัด เขาต้องได้ตัดอยู่เรื่อย จับไว้ก่อน เดี๋ยวสิมัดให้ เอาออกมา เหี่ยเนาะ
เนาะ เหี่ยออกมา
เหี่ยอยู่เลย
อยู่ในกระคุ
บ่เปียกนะ
นี่คุ
เหี่ยเปียกนะบ่
เอาวางออกก่อน
ขนาดว่าเฮาเฮ็ดการบ้านมาแต่บ้านแล้วเนี่ย ส่วนมามัดเตรียมสิใช้เวลาอีกตั้งเยอะ
แทนที่อยู่บ้านท่าบุฟเฟ่ต์หั่น อีมัดท่าไปรถ
มัดแล้ว มัดเบิดแล้ว อันเว้าเรื่องว่านี่นะ แค่นี้แค่มาประกอบไปซื้อ เอาออกมาโลด
เปียกเลย ไม่เปียกเลย
เออ
บอกอย่างเงี้ยนะ
ดึงไปไกลกันเดี๋ยววะ
นี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่กัน ลองมันกัน
นี่นี่เนาะ
นี่กลางเนี่ย กลางน้ำนี่ แต่ว่าทางข้างเนี่ยมีแต่อันนี้อยู่แล้ว
ฮากไม้อยู่แล้ว
เออ
มันถือที่นี่เดี๋ยวเอาซั่น
เอากัน ตอนเอาขึ้นมาก็พยายามอย่าให้มันเกาะ ให้มันถืกก่อนนา
โอ้ย ฮอยเขาเจ้าปักคือกันเบ็ดน่ะะ
เฮาน่ะปักว่าหั่นน่
เตี้ย
<laughs>
ว่าอยู่
เอามานั่นว่าฮอยเขาเจ้า ปักไว้ท่าหั่นละ ดึกไปทางหน้านี่ก่อน คันบ่นั่นก็ไล่ลงไปหาหม่องน้ำไหล
เอาสิ ใส่แง่พร้อมรถอย่างเขาว่า
ฮะ
ทางนี้บ่คักกว่ากันบ่ ต้อม โอ้ น้ำตื้นบ่ ทางเทิงพุ้นเด้
ตื้นนะ
อย่าว่าตื้น อย่าว่าตื้น โดดลงเบิ่งแน่
เออ เพียงเอิกเพียงแอวนี่แหละ ที่จริงก็ให้มันจักเมตรหนึ่ง ปลาใหญ่มันจังสิลึงสิแก่น
แล้วหลุมมึงวางนั้นพุ้นในห้องน่ะ
เออ เอาไปก่อน
เขามา เขามาอยู่ไหม
<laughs> มันตรงมานี่บ่ เออ ยาวโพด เอาเลย ไปดึกไป ปาดติโถ แม่นดอก ปล่อย ปล่อยก่อน เอาหั่นละ นี่มาใส่คัน ใส่มานี่ เอา
มันใช่เด้ มันนี่ไอ้ตัวเฮียนะ มันเป็นอ่าวนี้ ตรวจอยู่ ที่จริงแล้วหัวน้ำไหลอย่างเงี้ยเนาะ
อยู่พุ่น อยู่พุ่นน้ำเวิร์น เอาค่อยๆ เบิ่งก่อน ลองแย่มันก่อนนะ
ทางนี้ไหนวะ
ติดหมากกระดิ่งไว้
คือนั่นน่ะน้ำเวิร์นพุ่นละ ไปพัก
เอาไว้กลางพอดี คันกายไปหลายก็น้ำตื้น
อีหยังในเงียนะ
เอา คือบ่บีบใส่ให้ได้วะ
เบิ่งดู
เหนือไอ้หยุดติดแม่ ดึกแม่เจ้านะ
เจ้าบ่ทีเนาะ บ่เพื่อน ที่บ้านมึงเนาะ ที่ห้าง ที่นี่อยู่เด้ เป็นห่วงนะ
พูดไปดิ
อิหยัง
แถวนี้ก็คือกันแหละ
เอาหยังมาเฮ็ดอาหารเลย
เอาถึงลอตเตอรี่ก่อน ถ้าซื้อหม่องตกปลาโดยเฉพาะคือกัน
เบิ่งหม่องมันมี
เขาเจ้าซื้อไม้แล้วเขาเจ้าก็จะปลูกหญ้านี่ เขาเจ้าก็เนาะ
ก็นี่ละ อันไฮซีซั่นคือช่วงยามหนาวนี่ละ หม่องมันสิได้ทำเงินน่ะ สำหรับลูกค้ามื้อละหมื่น ได้มื้อละหมื่น 20,000
เราไปกางเต็นท์นอน
เสียเด้น่ะ เฮ้ย
มันดังอยู่ไส
ดังอยู่หั่นละ
อยู่หั่นละ
เออ ใจเย็น ตอดอยู่
ดังแล้ว ดังแล้ว ดังแล้ว
เดี๋ยว แต่มันต่อเนื่องก่อน
ไปดีกว่า เออ วันนี้กินได้เจ้า ปลาแดกบ่ อายุ
เออ คล้ายๆ ปลาแดก ปลาสับใส่กับไข่
เออ ว่าอยู่กินปลาแดกมา เงียบกริบ
ก็ได้
ม่วนน้ำพัดซื่อติสู
บ่ บ่ บ่
<laughs> โอ้ย สิวตอดมา
ขาวนะเบิ่งสิ
ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ คำเขาตุยบ่ได้โอ้ย
เอาแม่
ปลาร้าสับเนาะ
โอ้ย
โอ้ หลอนอีหลีวะ
หลอนย้อนตี ย้อนดึงขึ้นมา
บ่แม่นแบบปลาเนี่ย
เนี่ยหลอน
ซ้ายขึ้นอีก เอากระพับปิดหน้าลอกกันแม่ เออ หมุนซ้ายขึ้นอีก
มันทันบ่ดีเฮาวะ
เอาลงไปล่างเลย เนี่ยนะ เฮาประกอบเบ็ดอยู่
มันทันบ่ดีเฮาวะ
ตอนดึกหันเอาอันนั้นออกเด้อ
ตัวดึกแวงได้ลูกพี่ เอา ดึก ดึก โอ้ย
เอา ได้อยู่ แต่ตอนเอาขึ้นน่ะระวังอัน
เขาได้ไปใส่ว่ามึงกิน
นั่นละ กลางน้ำมันละ
เอาไปเฮ้ย มีเยอะก็หู้มึงอะ นี่เนาะ ดึกไปเงี้ยๆ ซะละ โอ้
บ่แฮงหลายก็ได้ดอก โอ้ย
ปานนั้นติ
ก็ยังว่า
โอ้ย พูดเลยบ่
ก็แล้วแต่
อยู่ไหนวะ
มา หมุนมา หมุนมา หมุนมา
บ่ เงี้ย อีเอาเบิด เอาไว้หั่นละ
หินเนาะ
บ่ดึก บ่ดึกแฮงก็ได้ดอก ดึกพอดี มัน
ดึกพอดีนะ กำลังไหลเพื่อน
กำลังมันดี
นั่นล่ะ บอกกูเฮ็ดสันไหลมันไปไกลตัว
เอ้า
ดีแล้วบ่ข้ามโขง
มันมีจังหวะของมันอยู่
โอ้ย อยู่ที่หน้ารถกูเดินมาแล้วต้อมเลย
ปาดโถ
สูงๆ นะครับ
เหม็นทนนานเลยมือ ไอ้สัตว์
ปลาสัตว์ โอ้ย ติดมือ
หาผ้าเช็ด หาน้ำล้าง
ล้างน้ำ กูจะวิ่งหอวัดมือบ่เนาะ ไม่กินหรอก ไปถอนกันมา
อยู่ดินฟ้องแล้วเนาะเจ้าเนาะ
อยู่สูบอยู่ที่เฮ้ย ที่อันเขา
ย้ายที่นะครับ ตรงนี้ไม่หมานครับ ย้ายไปที่อื่น ไปเรื่อยๆ ขึ้นรถขายโอ่ง เก็บของ ตรงนี้ไม่หมาน ไป ไป
ย้ายครับ ย้าย
ถ่ายวิดีโอ ย้าย ย้าย
มาหาปลาหรือมาออกรบวะสัตว์
บ่เคยมา มันก็เลยยาก
มันเลาะ
มันมองเขาไปคนมัน
หาหม่องใหม่ไปเรื่อย
แม่นอยู่ อยากรู้ อยากเบิ่ง อยากเห็นนะ อยากลงเหมือนบ้านท่าบ้านม่วงก็ลงบ่ได้เนาะ เขามีเรือนะ เขาสิไปหม่องใด เขาสิขี่ไปแล้วเขาก็ไปวาง
ใหญ่หมด
โอ้ กายไปได้บ่นี่เฮ้ย นี่แหละ ลัดป่านี่ได้บ่นี่ ไปเขาพุ่นก็ได้ ขึ้นไปหารถแล้วลงไปพุ่นก็ได้ ที่กลางบ้าน ท้ายบ้านบ่
บ้านห้องนี้เนาะ
เขาจะไว้หลังบ้านเขาจะ
ครับ มาถึงนะครับ จุดใหม่ครับ ตรงนี้จะเป็นเวิ้งเลยครับ เป็นแอ่งน้ำเลย น้ำเข้าข้างบน หามุมนั่ง หามุมนั่ง นี่ครับ จุดหมายจุดที่ 2 ของเรา โอ้ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับผม ตรงข้ามของเราก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ลาว โอ้ ตรงนี้ดินทรุด ว้าว บรรยากาศดีมากทุกคน ดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยนะทุกคน นู่นก็จะเป็นฝั่งลาว นู่น ไปหาที่นั่งกัน
นี่แหละ นี่แหละ ฮะ
หลายที่แล้วครับ ข้างล่างครับ โอ้ สั้นนี่เลย
ได้แล้วแม่ โอ้ย กูห่วงลงเมื่อวาน กูห่วงตอนคืนวะ จะรอดหรือจะร่วงพี่น้อง
ที่หมายเราอยู่นู่นครับ ข้างล่างนู่น
จะรอดหรือจะร่วงพี่น้อง ไป
ไป โอ้ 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 โอ้โห โอ้ มีบ่สุดใส่เฮาหมดเลย ตัวตรงลง โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ
ไอ้ยงมีไหม เห็นพังหนูไหมเนี่ย
โอ้ นี่ก็พังอยู่
เออ พังลงก่อน เดี๋ยวนี้พังใส่หัว
โอ้ย พังดอก ได้พอแล้ว พอแล้ว แข็งแล้ว
นี่ครับ จุดที่ 2 จุดที่ 2
เออ นั่งตัวเดียว
จุดที่ 2 ของเรา
โอ้ เคลียร์มันเพียงก่อน โอ้ย เอามาดู
เอาพี่ไปหยัง มุมนี้พี่ไปหยัง
นี่เฮีย เกียร์เฮีย
มุมนี้พี่ไปแล้ว มุมพี่ไปแล้ว อ๋อ เดี๋ยวก่อน
จุดที่ 2 ของเราครับ จุดที่ 2 ของเรา เอาน้ำเว้ย น้ำโขงดิ
มาหมายที่ 2 ครับ หมายที่ 2 มาเจอแล้ว
หมายที่ 2 หมายที่ 2
หูหยังวะ หูอันนั้นตัวนั้น หูแหย่ตัวนั้น
เออ บอกพี่ละ
เออ หูแหย่ตัวเนี่ย
เนี่ย ห้างอยู่ทางนี้
ก็ชิม
นี่ล่ะ นกแก้วมันมาไข่ใส่ที่ละ
มันหูแหย่วะ
บ่ หูนกแก้ววะ
นกแก้ว
นกแก้วนกขุนทอง มันตัวที่ทางนี้เนี่ย
เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นี่คือแม่น้ำโขง
วันแม่เนี่ยนะ ลองแยก
แยกกันวะ
ลูกแม่น้ำโขง
ลูกแม่น้ำโขง
มึงอะลูกแม่น้ำโขงอะ
แม่น้ำ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อยู่ข้างหน้าด้วยเนาะ แม่น้ำใหญ่จะอยู่ข้างหน้าครับ ใกล้ๆ ประเทศลาว
ประเทศลาวมีนมสามเต้านะ
ยังนมสามเต้า
เอ้า ต่างประเทศมีนมสามเต้าดิ แค่มีนมสองเต้า เคยเห็นไหม เดี๋ยวพาไปปะ
จะเอียงนมสามเต้า
สามเต้านมเนาะ
มันกะลูกไก่โพด มึงอย่าไปตะเกาะขอของนะ
ดึกแล้ว
ล้างมือ บักต้อมล้างมือล้างยังอยู่ว่า บุ้ม
ปลาตอดบ่
ฮะ
แม่นละบ่เนี่ย ห่วย
ก็ตอดนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาย่านมันของ
ปานนั่น พี่น้อง เอาแล้ว
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่มันบ่ของก็เอาไปแล้วล่ะเนาะ
ยันสองรอบแล้ว เอาแล้ว มา เอ้ย มา มา มา
เอาแล้วพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว
ลุ้น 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 มีตัวไหม เรียบร้อย
เรียบร้อย
บอกแล้วอย่ามาหากินวันพระว่ะ เป็นไง
เอาเท่วะ เรียกไปเอามาเฮ้
อันไหน
เราตัวเขายกแม่
เฮ้ย
ปลาซิวบ่
นะครับของ
มิด มิดจีดี
รอดแท้บ่รอดแท้
รอดแท้หลังเนี่ย เอา
สาธุ เด็กตัวละ 2 โลให้ได้ไหม
โอ้ มา โอ้
เรียบร้อยพี่น้อง ตัวแรกของวันนี้
โอ้ย ตัวแรกของวันนี้
มันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่
เออ ตัวแรกของวันนี้
โอ้ย ยังก่อนแล้วบ่นะ
โอ้ย
ฮะ ถืกปลาพร้อมหมดเลยวะ
เนาะ
เฮ้ย ปล่อยมันลอยออกเพื่อน ปล่อยมันลอยออกก่อน เรียบร้อย
เรียบร้อย ขาด ขาดบ่
ขาด โอ้ย
เรียบร้อยครับ ไปไม้ที่สามหมดเลย
ถืกไว้กี่ดอกเขาวะ
ถืกปลาเมื่อกี้น่ะ ถืกปลา ถืกปลาน้อย
เออ
ไป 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 ไปมองได้มั้ยปะ เนาะ
ย้าย ย้าย ย้าย
เอาอีกจัก เขาได้มัดเบ็ดแล้ว เอาอีกจักหน่อย
เออ
เปลืองเบ็ดไหม
อีกรอบก่อน
บ่ได้เฮ็ดจังได๋ เอา เสียดาย มึงส่งอันใส่อันเมสเซนเจอร์มานู่นเด้อ
เออ บ่มีคลื่นเด้ บ่มีสัญญาณนะ
มันตอดบ่ล่ะซั่นน่ะ ฮะ มันตอดบ่ เอามา มาเปลี่ยนแง่ ดึก พี่แม่ล่อง พี่แม่จะดึกไปทางนั้นพุ้น เรื่องน้ำไหลพุ้นน่ะ
มีแล้วสัญญาณนะ
เอาดึกไปหยัง ไป
มือกันนะ มือมีหยังของนี่ล่ะ
ดึกไปหม่องน้ำไหลพุ้นน่ะ
ดึกไปหยัง มันอยู่น้ำไหลพุ้นน่ะปลาน่ะ
เออ
ปลามันอยู่น้ำไหล
ใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อ ปักเหยื่อไหม
ซ้ายเดี๋ยวเขาไปหาเดียวกัน อ๋อ กลัวมันเชิงปลาฟ้าเลยตุ๊บ
ไอ้ เอาปากกะลิงออกได้ไหมลูกพี่ เออ ค่อยๆ หกก็ได้วะ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวแรก
โอ้ย บ่ถึก
โอ้ มันบ่ได้กินเหีย มันตอดซื่อ
บ่ขาด บิดเลย บ่ขาดเลยนะ
โอ้ย บ่ได้กิน
เอ้ย เอานะมา
งัดเกาะลายมันบ่ นี่จะเป็นปลาร้าสับนะครับ ปลาร้าสับผสมกับเอียง ปลาร้าสับผสมนั่นน่ะ เกาะเข้าไป ประมาณนี้ แล้วก็ขว้างเลย
ฝางกันดึกลงของเก่าหั่นนะ
แล้วก็ขว้างไป ตุ้ม นู่น เฝ้าอยู่นี่แหละเจ้าอะ
เอาวะ
ย้ายครับ ย้ายไปหมายที่ 3
ซุกดากไปบ่
ซุกดากเขาเนี่ย
เออ ซุกโลดเลยแม่
แม่นบ่ย่านมันตดใส่กู
โอ้ ขี้ใส่ความมันเลยล่ะ
ธรรมดาลูก
ย้ายครับ มุงนี้ปลาไม่กิน
มื้อหน้าจังสิไปอันนั้นพุ่นให้มันเบิดหนาว
ไปมุงใหม่ครับ
ตั้งแคมป์อยู่เขื่อน เฮาบ่มีเวลาไปเที่ยวนำกันเด้ ต่างจังหวัดเคยได้ไปเทื่อบ่
บ่แล้ว
บ่แล้ว
ไป ไป กูรอมึงอยู่
ไป ไป ไป
ยื่นกันเทื่อละน้อยตัว เออ เดี๋ยวสิเอาไปให้ดอก
ไปเลย
เอาใส่
อย่าไปเลย ไปสังคม
ใส่คอมันบ่อยู่บ่ ฮะ แว่นตานะ
บอกแล้วจะกินหลายมันหนัก แดกเอา แดกเอา
เข้ากูนี่ก็ 8 โลแล้ว
ครกใส่ครกนะ
ครกอยู่รถแล้ว
เนี่ย เอาหับมันแน่ หับมันเทื่อละอย่างก่อน
ให้ขาดเลยมึงบ่ตายหรอก มึงบ่ตาย
โอ้ จะขาดนี่ก็แล้ว โอ้ บ่ขาดดอก
ครกก็อยู่ในนี้แหละ ครกกับครกที่อยู่นี่วะ
มันบ่สุด มันก็สิไคอยู่เนาะ เดี๋ยวว่ากินง่ายได้พี่น้องได้อยู่
มันกินขาย บอกเขาจะขึ้นมา
เลย
ก้นหมูนะ เอาน่ะ
เฮ้ย มันเฮ็ดเลย มันขึ้นเอานี่น่ะ
แม่นบ่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาไปได้ก็ซอดกันคือเก่า
2 ปีแล้วนี่น่ะ
แม่นบ่ มีคนติดตามจักคน
ฮะ เขาอยากติดตามมันอยู่
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว หมายที่ 3 ของเรา อยู่ที่น้ำโขงคือเก่า
จะมีตัวไหม
นี่ครับ หมายที่ 3 ครับ หมายสุดท้ายแล้วครับ จะค่ำแล้ว ยังไม่เจอปลาสักตัวอยู่ โอ้ มุงนี้เป็นตาลุ้นอยู่ว่ะ
โอ้ เฮ้ย ถ่ายรูปกูดู
คือว่ามันสุดยอดนะพี่ มุงนี้นะ
ถ่ายรูป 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 ถ่ายรูปก่อน
เอากล้องมาดิ หมายสุดท้ายครับ หมายที่ 3 ครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้ สวยๆ วิวสวย มาดูครับว่าเราจะได้ไหม ย่องเจ้าก็ย่างออกนี่
ไป ลุงพลังมาที่เลย มาตกปลากันวันนี้
จุดสุดท้ายครับ จุดที่ 3 แล้ว สิบ่ได้จักโตอยู่บ่
โอ้ ได้แล้ว มาทางนี้นะ
ใส่เหยื่อพี่ ใส่เหยื่อ โซ่ดู
โชว์ให้เบิ่งก่อน นี่แหละเหยื่อ
ใส่เหยื่อก่อนครับ ใส่เหยื่อก่อน บรรยากาศดีครับผม นี่คือน้ำโขง ข้างหน้าเราก็จะเป็นเพื่อนบ้านประเทศไทยลาว เล่นน้ำกันเลยเนี่ย รู้เนาะ ยอดเลย <laughs> ปิกนิกครับ บ่ได้ปลา กินลูกชิ้น <laughs> ตบกุ้งวะ
KFC เราก็เอามาแล้วครับ KFC นี่ ขาดแต่ปลาเลยเนี่ยนะ
ฝากว่าบริษัทเด็ดเลยว่ะ
โอ้ย บักกระดิ่งอยู่รถเขานะ
เอ้า บ่ฮ้องเรามาบ่ หมายที่ 3 ครับ หมายสุดท้ายครับ ตกน้ำบางยาได้ได้บ่ทัน <laughs> ฝากบอก
ไปแล้ว ปลากินแล้ว
นี่
กระดิ่งกูไปแล้ว
โอ้ย น้ำมันตินซื่อๆ พี่ ดีทึกเร็วปานนั้นแท้เลยเนี่ย
โอ้ย เร็วเนาะ สายฟ้าแลบเนาะ
ระทึกอีกแล้ว
มามื้อแลงกูยังหลอนย้อนหมากลิงอยู่ กลิ้งกลิ้งบนมือเลย
ได้แล้วครับหนึ่งตัว <laughs> โชว์ผลงานดู ต้นหนึ่งบ่ได้ถ่าย
เดี๋ยวค่อยใส่มือเนาะ
เออ เอา ได้การ
โอ้ย มาแล้ว
มาแล้วครับ หมายที่ 3 มาแล้วหนึ่งตัวครับ หมายที่ 3 ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว โอ้
เอามือขึ้นจากปลานะ ปลาย้อนลงมาอีกหน่อยนึง เออ
อ๋อ มือที่แล้วไปเห็นตัวปลา
บ่เห็น เอามือขึ้นไปอีก
คือบ่บอกไว้ตัวนั้น
เออ บ่เอาลงตรงนี้ เออ บ่หั่นปลา หั่นให้มันเป๋ๆ แม่ เออ หั่นออกข้างนี้ บ่แม่น มันถิ่มตัวนึง มันไปอีกตัวนึงมันนะ อ๋อ หิม
โอ้ แม่แล้วติดโทรไลน์เป็น
บักหมู โอ้ แม่เฮาโทรมา
นี่
อยู่ไหน บักไข่หมู
เอา
ครับแม่ โจ้ไหน อยู่บ้านมะคอพุ้นนะ บ้านสามเพียง โอ้ ครับ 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 เดี๋ยวผมไปเอา เดี๋ยวค่อยจอด
โอ้ ถืกบ่
สี่ผืนแม่นบ่ ครับ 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 เดี๋ยวไปจอดบ้านน้าแมว พ่อน้าแมวเนาะ โอ้ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ สี่ผืนแม่นบ่ ครับ ครับ ครับ
ซื้อไว้บ่นี่ หลายผืนแท้
เอา ถืกแล้วแม่ เออ มันกำลังตีกูเล็กเนี่ยวะ เอาแม่ มันถึกแล้วยังวะ
โอ้
นี่ นี่
ถืกกันแล้ว
ถืกแท้
อ้
าว ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย ได้แล้วตัวที่สองของงาน
ปลามันตัวน้อยเนาะ
ได้เหยื่อเลยวะ ทุ่งบ่
กระปุก กระปุก กระปุกอยู่เนี่ย
ไปแล้วปุกนะ
นะ โยนขึ้นมาฮี โยนขึ้นมาฮี นี่ ปลาสดจากน้ำโขงครับ เอ้า ไปได้ละ
อยู่ในทุ่งนี่นะ โยนมา
นี่ ที่สุดของก็ได้มา ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปครับผม
เราจะได้ตัวใหญ่กว่านี้ไหม
<laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตามไว้ครับผม คลิปหน้าเราจะไปถ่ายอะไรก็กดติดตามไว้ครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม บ๊ายบาย
ไหนแล้ว ไง ไง ไง
กินแล้วครับ
บ่ กินเหลือเนี่ย กินเหลืออ้อมเนี่ย ไปหนึ่ง
บ่ บ่ไป กูอยากกินน้ำบ่
อุ้ย เซลฟี่ เซลฟี่
แล้วแต่มึง
โอ้ยเนาะ